หลังจากที่ทางด้านของประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาดำรงตำแหน่งนะคะหลายคนก็มีมุมมองแตกต่างกันไปในหลายมิติบางก็ว่าจะส่งผลต่อการค้าโลกหลังจากเขาลงนามยกเลิกสัญญา ที พี พี รวมถึง นาฟตา ด้วยรวมถึงอีกหลายนโยบายที่กำลังจะทยอยออกมาแต่ผู้เชี่ยวชาญในตลาดทุนไทยประเมินนะคะว่าไม่น่าจะกระทบกับเศรษฐกิจไทยมากนักค่ะ ในงานสัมมนาทิศทางตลาดหุ้นหลังทรัมป์เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐนายไพบูลย์ นลินทรางกูรประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัดได้บอกนะคะว่านโยบายเศรษฐกิจของสหรัฐจะเน้นไปที่การพัฒนา สาม ส่วนหลักๆที่น่าจับตามองก็คือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการปฏิรูปโครงสร้างภาษีและการผ่อนคลายกฎเกณฑ์ต่างๆที่ทำให้อุตสาหกรรมสหรัฐไม่เติบโต เพื่อทำให้เศรษฐกิจสหรัฐนะคะเติบโตได้อย่างชัดเจนในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้เพราะก่อนหน้านี้อาจจะส่งผลกดดันทางด้านของเศรษฐกิจค่ะโดยหากเห็นผลที่เป็นรูปธรรมไทยก็จะได้รับประโยชน์ตามไปด้วยและมองว่าไทยไม่น่าจะได้รับผลกระทบโดยตรงจากนโยบายต่างๆเพราะเราไม่ใช่คู่ค้าหลักของสหรัฐ
ผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยคือถ้ามองในแง่ผลลบเนี่ยแทบจะมีน้อยนะครับเพราะอย่างที่บอกคือเราไม่ได้เป็นประเทศคู่ค้าอันดับต้นๆของอเมริกาเราไม่ติดหนึ่งในสิบห้าซะด้วยซ้ำฉะนั้นเนี่ยคงเป็นประเทศท้ายๆถ้าอเมริกาอยากจะมายุ่งด้วยเพราะยุ่งแล้วมันเสียเวลาแล้วก็ไม่ได้อะไรนะครับฉะนั้นเขาคงไปยุ่งกับจีนเม็กซิโกแคนาดาอะไรที่เขาเสียดุลเยอะๆมากกว่าฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะได้รับประโยชน์ถ้าเผื่อทรัมป์สามารถทำให้เศรษฐกิจเขาโตได้
นายสุกิจ อุดมศิริกุลนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งประเทศไทยให้มุมมองด้านการลงทุนว่าตอนนี้ทั่วโลกต่างจับตามองนโยบายของทรัมป์มากขึ้นเงินลงทุนนะคะจากต่างชาติก็จะมีทิศทางที่ไม่แน่นอนสะท้อนความเชื่อมั่นของนักลงทุนโดยอาจจะต้องใช้เวลาถึง เก้าสิบ วันจึงจะเห็นความชัดเจนของนโยบายของทรัมป์ว่าพร้อมจะให้คำแนะนำกับการลงทุนในหุ้นอย่างไรนะคะซึ่งส่วนตัวประเมินว่าควรจะลงทุนในหุ้นที่มีการเติบโตที่ดีค่ะ
ผมว่าในปีนี้นักลงทุนเองเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญกับหุ้นเติบโตนะครับหุ้น growth นะฮะเพราะว่าปีนี้เป็นปีหนึ่งที่เราเห็นว่าทิศทางของผลประกอบการเนี่ยมีสัญญาณที่ดีขึ้นจากปีที่แล้วเราจะเห็นว่าผลประกอบการส่วนใหญ่จะผิดคาดนะแต่ปีนี้หรือว่าตั้งแต่ไตรมาสสามของปีที่แล้วเราเริ่มเราเริ่มเห็นว่าผลประกอบการเนี่ยออกมาดีขึ้นแล้วก็ดีกว่าคาดตามลำดับดังนั้นเนี่ยหุ้น growth เนี่ยจะเป็นหุ้นที่น่าสนใจอันที่สองคือเนื่องจากปีนี้เราจะเห็นว่าอัตราดอกเบี้ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นดังนั้นเนี่ย ต้นทุนของดอกเบี้ยถ้าเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คงจะต้องการบริษัทที่สามารถที่จะทำกำไรได้มากกว่า
เช่นเดียวกับนางสาวธิดาสิริศรีสมิทนะคะซึ่งเป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกสิกรไทยจำกัดที่มองว่านโยบายของทรัมป์มุ่งเน้นการกีดกันทางการค้าไปที่ประเทศคู่ค้าใหญ่ๆอย่างเช่นจีนแคนาดาและเม็กซิโกเป็นหลักส่วนประเทศไทยนั้นมีความเห็นว่าจะได้รับผลกระทบเพียงเล็กน้อยในกลุ่มสินค้าส่งออกอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นเนื่องจากเราส่งออกไปสหรัฐ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และมองกรอบการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยในปีนี้ไว้นะคะที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดค่ะ